เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
ถือว่าเป็น
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่มาพบปะสื่อมวลชนคนเยอะขนาดนี้
ครับก็ครั้งแรกที่ด้วยกันใช่ไหมฮะ
ทำไมถึง
ยังไงบ้างตัดสินใจ
รับงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้คือไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้ทั่วโลกใช่ไหมฮะใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งงานก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ที่งานคู่แต่ผมเห็นว่างานนี้เป็นแบบเป็นน้ำดื่ม ซึ่งแบบเป็นสินค้าที่ บวกอ่ะให้คนดื่มน้ำมันก็ดีกว่าไป ทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เลยลองรับดู
ปรึกษากันก่อน
ปรึกษากันยังไงบ้างครับถึงรับ
ก็ความจริงก็ให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่แล้วด้วย
คือปรึกษากับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็กันเองด้วยนิดหน่อย คือจริงๆสำคัญสุดก็ต้องทางผู้ใหญ่ ว่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป้องรับงานให้น้องหรือเปล่าคะงานนี้
<laughs> ไม่ใช่ครับ จริงก็มีติดต่อมาผมบอกว่าถ้าได้คุยกับน้องก็ต้องคุยกันเอง เพราะว่า คนละบริษัท
เห็นว่าเปิดตัวงานแรกนี่ก็ได้รับทรัพย์ไปหลายอยู่เหมือนกัน
นี่เปิดตัวน้ำแร่ไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างงี้
แบบคู่กันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็รับทรัพย์ไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเลี้ยงแล้วกัน ปกติครับปกติก็คือเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆติดต่อมาตั้งเยอะแล้วแหละ ก็ดูเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะเลือกกับทีมงานที่เรารู้จักคุ้นเคย แล้วก็รู้จักพี่ๆเขาอยู่แล้วผู้บริหารอะไรก็เลย ลองดูอะไร
อย่างที่เขาบอกว่าสองคนรวมกันเกือบ400,000 400,000
จริงไหมแก้วจริงปะอันนี้โอ้ยก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันค่ะก็
หักไปหักมาเหลือ 2,000
อันนี้ให้น้องหมดเลยไหมคะพี่ป้อง
อะไรครับ
ให้น้องหมดเลยไหมคะ
เอาไปหมดเลย
ให้หมดเลย เดี๋ยวผมยึดหมดเลยว่า
หรือว่าจะมีแบบได้แล้วจะพาไปทริปไปอะไรยังไงหรือมี
ไม่เกี่ยวกับได้งานตรงนี้แล้วจะไปทริปนะ ไปได้อยู่แล้วถ้าจะไปนะครับ แล้วก็จริงๆว่าที่บอกว่าไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่องเงินก็โอเคทำงานก็ต้องอยากได้เงินอยู่แล้ว ประมาณหนึ่งใช่ไหมฮะแต่หมายถึงว่าเราก็เลือกเหมือนกัน แล้วก็จริงก็มีตั้งนานแล้วแหละว่าเรื่องออกงานอะไรเงี้ยจริงๆอันนี้ก็ดูคอนเซ็ปต์เราก็แบบโหไม่ได้จีจ๋าอะไรมากใช่ไหมฮะแล้วก็มีน้องๆเดินตั้งหลายคนครับ
เขินไหมฮะมีเขินไหมฮะ
บนเวทีมี
บนเวทีมีเขินกันไหมคะเมื่อกี้เห็นแอบมีสะกิดกันคุยกัน
ก็
ผมด้านแล้วฮะไม่เขิน
อะไร ก็ไม่หรอกกังวลเรื่องรองเท้ามากกว่าพอดีไม่ชอบใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นพี่ป้องก็แบบ
เป็นห่วงจะช่วยจับ
ไม่ฮะไอแผงน้ำของเราฮะจะมาฟาดหัวผมฮะ ไม่ครับก็ต้องระวังเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่ส้นสูงใช่ไหม
ใช่ไม่
ตอนหลังบางทีก็จะหน้าทิ่มหลายรอบแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทิ่มต่อหน้าพี่น้องๆอาย
เห็นมีแบบปัดผมด้วยค่ะเดี๋ยวผมมันจะปัด
ก็ผมมันติดเข้าตาใช่ไหม
เพราะว่าปัดไม่ได้ไงก็ให้ช่วยปัด
ออกงานคู่กันนี้ก็เหมือนยิ่ง
ต่อไปจะได้เห็นแบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับก็เรื่อยๆคือเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันดีอยู่แล้วก็เก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าแบบว่ามาออกงานแล้วจะรักกันมากขึ้นไม่เกี่ยวหมายถึงว่า ทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกอนาคตเราก็ไม่รู้เนอะก็หวังว่ามันจะดีใช่ไหมฮะก็ทุกวันนี้ดีก็ enjoy กับมัน
หลังจากนี้จะเห็นออกงานคู่กันอย่างนี้อีกไหมฮะ
เรตติ้งดีแบบนี้จะรับต่อเลยไหมคะพี่ป้องพรุ่งนี้ต่อวันศุกร์ต่อ
<laughs>
<laughs> ไม่
มีต่อเลยไหมครับ
มันก็แล้วแต่ยังครับยังครับก็
ถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ยังเนาะ
ก็
ก็มีแต่ว่า
ก็มีแต่ยัง
อย่างที่บอกมันต้องปรึกษาทางค่ายด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ที่เราสองคนเน็ตมันก็ไม่ใช่ฮะก็ต้องดูผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพูดมากพูดผิดเดี๋ยวโดนอีกอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆเนาะ
ขอย้อนถามนิดแบบเหมือนออกงานวันนี้มีข่าวแบบผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้มเท่าไหร่ที่มาออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มีข่าวมา
ไม่นะเพราะว่าถ้าไม่ปลื้มเขาคงจะไม่ให้ออกใช่ไหมฮะอันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเอามั่งดิ <laughs>
ก็พูดอ่ะก็ให้พูด
คือผู้ใหญ่รับรู้อนุญาตทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ ก็เขาก็คุยกันก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะมาให้ออกงานอยู่แล้วค่ะก็
ครับ
ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ปลื้มก็คงไม่ให้ออก
ครับ
กับของทางแก้วเขา strict ขนาดไหนคะสำหรับการรับงานคู่หรือว่าอะไร
มีขอบเขตให้เรายังไงบ้างในการรับ
อืม ก็ความจริงก็ไม่เชิงแบบ strict มากค่ะก็ตอบตามความจริงแค่นั้นแหละค่ะใช่
ไม่ได้มีห้ามให้ตอบคำถามเรื่องความรักหรือว่าอะไรอย่าง
อ๋อก็ไม่มีออกขนาดนี้ก็ต้องมีถามอยู่แล้วแต่ว่าก็ความจริงก็พูดตามความจริงอยู่แล้วใช่ก็
แต่ของพี่ป้องนะครับมีขอบเขตไหมครับ
พูดเต็มที่เลยครับผม <laughs> พูดเลยครับจริงๆผมต้องถามน้องว่าผมเป็นผู้ชายแล้วก็โตแล้วด้วยผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆ ทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราอะไรยังไงใช่ไหมฮะแล้วผมก็สบายใจเรามันเจอนักข่าวพูดตรงๆไม่เคยเตรียมไม่เคยแบบเตรียมตัวคือชอบ feel สด ถามแล้วก็ตอบกันอย่างนั้นสนุกสนุกดีถือว่า ก็หนุกดีอ่ะคุยกันอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
เรียกว่ารับงานอยู่คนละค่ายแต่รับงานด้วยกันนี่คือไม่มีปัญหาแน่นอน
มีไหมเดี๋ยวจะยึดตังค์
หรือยากไหมทำได้ยาก
ยากไหม
ว่า
<laughs> พูดเล่น
อาจจะเป็นเพราะว่าคิวพี่ป้องยากอะไรอย่างงี้เพราะละคร
ไม่มี
ถ้ายากคงมีเรื่องคิวทั้งคู่นะฮะแล้วก็เรื่องของอย่างสินค้าบางทีน้องก็ติดพรีเซนเตอร์นู่นนี่ผมติดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ
เยอะอะไร
process การทำงานมากกว่าไม่ได้เกี่ยวว่าแบบว่าโอ๊ยค่ายหวงหรือว่าจะเปิดตัวจะอะไรไม่เกี่ยวหรอกครับเกี่ยวเรื่องคิวเรื่องงานเรื่อง อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
เรียกว่าไม่เป็นอุปสรรคของทั้งคู่นะครับต่างค่ายกัน
ไม่ครับ
ก็ไม่
แต่เห็นมีแม่น้องแก้วแบบชมว่าพี่ป้องเข้าหาผู้ใหญ่เก่งอะไรอย่างนี้
ก็
เข้าเก่งทุกคน
อะไรวะ
อะไร
<laughs> ครับ
แบบ พูดกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
จริงๆเราก็ทำตามเขาเรียกว่าอะไรทำตามปกติขั้นตอนใช่ไหมฮะพาลูกสาวเขาไปไหนมาไหนก็ต้องคุยต้องบอกเขาแล้วก็เพื่อเขาสบายใจเพราะผมพยายามเอาใจเขาใส่ใจเราคือถ้าผมมีลูกสาววันหนึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ปลื้มว่าแบบ
ผมก็คิดว่าถ้าใครจะมา พาไปไหนอะไรไงมาบอกกันหน่อยก็ดีใช่ไหมฮะแล้วก็เราบอกทุกครั้งแล้วก็ ดึกถ้าดึกหรือก็บอกหรือไม่ก็ไม่ดึกอะไรเงี้ยก็คุณแม่คงรู้สึกว่ามาม่าคงรู้สึกโอเคอะไรเงี้ย
แต่คุณแม่ก็แอบแซวแบบว่าแบบแอบงอนกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตามภาษาผมว่าทะเลาะคบกันไม่มีทะเลาะเลยก็เวอร์แล้วถูกไหม
ตามภาษาก็มีงอนบ้างอะไรบ้าง
ใครงอน
ส่วน
แต่
เป็นใครงอนกันก่อนคะส่วนมาก
ใหญ่จะเป็นงอนเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ส่วนมากพี่ป้องงอนก่อนหรือเปล่าน้องแก้วงอนก่อน
<laughs>
เด็กยากอาจจะเหมือนน้องแก้วก่อน
บางอย่างขออย่าเล่านะอาย
ค่ะ
<laughs> พูดเล่นครับก็คือเป็นปกติเราทุกคนมี
ใช่ เล็กๆน้อยๆค่ะ
คบกันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างทะเลาะกันบ้างดีบ้างตามภาษาเป็นรสชาติของชีวิตเนาะครับ
เราต้องปรับอะไรเข้าหากันเยอะไหมคะ
ก็อีกเยอะนะเพราะว่ามันก็เป็นการเพิ่งจะเริ่มกันเองใช่ไหมครับแล้วก็ ด้วยความที่ผมเด็กกว่าเขาเยอะครับผมก็เลยต้องแบบว่าปรับเยอะ
ต้องปรับเรื่องวัยเหรอครับ
ไม่หรอกฮะวัยมันปรับไม่ได้
ช่องว่างระหว่างวัยปรับช่องว่างระหว่างวัยให้
ปรับ จริงๆคือไม่เกี่ยวกับวัยคือไม่ว่าใครก็ตามถึงอายุเท่ากันคบกันก็ต้องปรับอยู่ดี
อืม
ก็คือเหมือนเรียนรู้กันไปเขาถึงมีคำเขาถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้
ไม่จำเป็นว่าพี่ป้องต้องให้ดูเด็กลงน้องแก้วต้องดูผู้ใหญ่ขึ้นอย่างนี้เกี่ยว
ไม่จริงนิสัยทั่วๆไปมากกว่าครับ
ค่ะ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น